สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวผวาถูกไรเดอร์ส่งอาหารทักขอมีเพศสัมพันธ์ย้ำอยากส่งให้แบบไม่คิดเงินกำลังเป็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักสำหรับพฤติกรรมของไรเดอร์คนหนึ่งซึ่งได้ทักข้อความส่วนตัวไปหาลูกค้าสาวเพื่อหวังขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยด้านเหยื่อเผยเคยเจอคนนี้หลายครั้งไม่มีปัญหาอะไรจนกระทั่งได้รับข้อความดังกล่าวล่าสุดบอกรปภแล้วห้ามเข้ามาในบริเวณคอนโดเด็ดขาดซึ่งเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้ออกมาแบ่งปันเรื่องราวที่ตนโดนไรเดอร์ส่งอาหารคุกคามทางเพศด้วยการทักขอมีเพศสัมพันธ์ไรเดอร์ทักมาบอกว่าสวัสดีครับผมเป็นไรเดอร์ที่ไปส่งอาหารให้นะครับเมื่อคืนนะครับลูกค้าบอกว่าค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะไรเดอร์บอกว่าขอจุดๆๆได้ไหมครับลูกค้าบอกว่าฮะขออะไรนะคะไรเดอร์บอกว่าแบบ one night ครับลูกค้าบอกว่าไม่ค่ะแล้วทำแบบนี้ได้เหรอคะเอาเบอร์ลูกค้ามาใช้ในการติดต่อแบบนี้ไรเดอร์บอกว่าวันหลังไม่ต้องสั่งของดึกๆนะครับมันน่ากลัวแล้วเธอก็ใส่ชุดเซ็กซี่ลงมารับของด้วยวันหลังจะสั่งของให้ผมไปส่งให้ก็ได้ครับไม่คิดค่าส่งเลยนอกจากนี้ลูกค้าสาวรายดังกล่าวได้อธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพิ่มเติมว่าพี่คนนี้เคยมาส่งอาหารให้ สามถึงสี่ ครั้งแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรจนกระทั่งปกติพี่ๆไรเดอร์บางคนก็โทรผ่านแอปบ้างโทรเข้าเบอร์โดยตรงบ้างแต่ไม่มีปัญหาอะไรส่งของเสร็จก็จบงานเพิ่งเคยเจอแบบนี้เหมือนกันค่ะทั้งนี้เบื้องต้นลูกค้าสาวรายนี้ได้รายงานพฤติกรรมของไรเดอร์ไปยังบริษัทต้นทางแล้วซึ่งพบว่าคนส่งอาหารอาจใช้ ไอ ดี เช่าของคนอื่นมารับงานแต่โชคดีที่เธอมีหลักฐานทั้งรูปรถป้ายทะเบียนและลักษณะรูปร่างของบุคคลดังกล่าวจึงได้ประสานงานกับทางรปภ.ของคอนโดไม่ให้อีกฝ่ายเข้ามาในที่พักอาศัยได้อีกขอขอบคุณข้อมูลจาก thethaiger ดอท คอม ขอบคุณค่ะ